คำเตือน วิดีโอนี้ไม่เหมาะสมกับผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ แนะนำว่าให้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับหนูจ๋าพารวยนะคะ วันนี้หนูจ๋าจะพาไปเล่นเกมที่ค่าย พี จี เหมือนเดิม และเกมที่หนูจ๋าจะเล่นเกมอะไรดีนะที่ยังไม่เคยเล่น อ่า เกมนี้ละกัน Hiphop Panda เกมนี้คือยังไม่เคยเล่นเลย มีมานานแล้วแหละ แต่ว่าหนูจ๋ายังไม่เคยเล่นเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะแตกดีไหมยังไงนะคะ โอเค อ่ะ ทำไมโหลดช้า <laughs> อินเทอร์เน็ตมันจะช้านิดนึงอะค่ะ โอ้ช้ามาก ช้าไปปะเนี่ย อืม ไป อ่า หนูจ๋ามีทุนมาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ อ่า เราจะเริ่มเบ็ดกันที่เท่าไหร่ดี เก้า บาทเลยดีไหม อ่ะ หรือยังไง หรือจะเพิ่ม ทุนเยอะหน่อย เราก็เพิ่มเยอะหน่อยเนาะ แบตสูงๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เออ ไป ไปค่ะ อ่า มี เดี๋ยวนะ มีคูณ มีแม็กถึงคูณสามสิบเนาะ แล้วก็ อ่ะ โอเค อ่า เดี๋ยวเราเล่นไปเรื่อยๆ ดูกันว่าจะเป็นตัวคูณยังไง อันนี้คูณสอง อ่ะ ลงมา อ่ะ มี Y นะคะ <coughs> มี Y ไป อืม ต้องลองดูว่ามันจะแม็กคูณสามสิบนี่คือมันจะไปคูณตอนไหนนะ เดี๋ยวต้องรอดูกัน อ่ะ อ่า ไป ไปต่อ มีอะไร อ่า Y เข้ามา อ๋อ มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ คือถ้าสมมติมันเข้ามาตามไอ้นี่ ถ้ามีแบบ อ่ะ ถ้ามีแตงโมเข้ามา มันก็จะเพิ่มเป็นคูณหก แล้วคูณแปด เออ เห็นไหม ใช่ จริงๆด้วย โอ้ย คูณแปด เอ้ย เข้ามาอีก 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 คูณสิบ คูณสิบ ถึงไหม เฮ้ย ไม่ถึงอ่ะ ไม่ถึงคูณสิบ อ๋อ มี free spin ด้วยนะคะ มี free spin ให้ที่สามครั้งนะคะ free spin สามครั้งไป อ่า เข้า free spin มานี่คือเป็นคูณห้า อ่ะ ไปดูซิว่าจะได้แบบไหนยังไง อ่า แล้วก็ขยับมาเรื่อยๆ ถ้าเข้า free spin จะมีให้คูณถึงห้าสิบเลยนะ เออ ไป โอ้ยดูว่าแบบ <laughs> น่ารักอะเกมนี้อะ คือแบบ โคตรน่ารักเลยอะ เออ ไป ไปค่ะ ไปกันต่อ ไป ดูซิจะไปถึงที่เท่าไหร่ อ่ะ อ่ะ ไปต่อ ตอนนี้หนูจ๋าเบ็ดอยู่ที่สิบห้าบาทนะคะท่านผู้ชม คือแตกก็แตกรัวๆคุณชอบมากเลยอ่ะ มันน่ารักอ่ะ แล้วทีดูมันเต้นดิ <laughs> เห็นแล้วแบบอยากดูหนังเลยอ่ะ อยากดูแบบกังฟูแพนด้า ไปครับ เฮ้ย มา มา เอมา เฮ้ย ยังไงใครที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดแชร์หนูจ๋ากดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ เวลาที่มีคลิปใหม่ๆมาจะได้แบบติดตามชมเนาะ หนูจ๋าก็จะมาเล่นเกมใหม่ให้เรื่อยๆ ให้ท่านผู้ชมดูเนาะว่าเออเกมแต่ละเกมเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย ช่วงนี้โควิดระบาดมาก เพราะฉะนั้นเราปั่นสล็อตอยู่บ้านดีกว่านะคะ <laughs> อย่าออกข้างนอกเลยค่ะ มันไม่ไม่ไม่เสี่ยงเนาะ ไป อืม เจมา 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 เจมาคูณสาม มา เจ เจคูณสี่ไหม ไม่มา ไปค่ะ อ่ะ เลย free spin เราจะเข้าอีกไหม เรามาดูกัน เอ้ย นี่คูณสิบห้าไปเลย เจ ไป เลย แตงโม เชอรี่ไม่มาเลยอะ เชอรี่ อันนี้ มันก็จะมาคูณแบบคูณขยับมาเรื่อยๆอะเนาะ ไป ตึง เริ่มแห้ง เริ่มแห้ง มา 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 หมุนสนานเชีย <laughs> เอ้ย เฮ้ย ลงไปที่พันสามแล้วท่านผู้ชม อ่ะ ไป ได้อยู่ อ่ะ ยังไงต่อ เอ้ย มา เฮ้ย free spin มาแล้ว <laughs> อ่ะ ยังได้อยู่ อันนี้ยังได้อยู่ ไปต่อ มีไหม วาย วาย เอ้ย วายแตงโม วายเจ็ด แตกไปอีก ยังไม่เข้า free spin นะคะ เพราะว่ายังไปไม่ครบ ยังไปไม่หมด เอาเลย แตงโมมาไหม อุ้ย แตงโมมา <laughs> มา มา อะไรจะมาอีก เอ มา ยังไม่ครบ ยังไม่หมด มาอีก แตงโมมา เอ้ย อ่ะ แล้วเข้า free spin กันแล้ว อ่ะ ดู คือ free spin อาจจะน้อยนะ สามครั้งอ่ะ เออ แล้ว อ่ะ ครั้งแรก ครั้งที่สอง อ่ะ อ่ะ อาจจะเข้าบ้างไม่เข้าบ้างอย่างงี้ปะอืม เฮ้ย มีเพิ่มแบบ มีเพิ่มแบบบวก ถ้าได้ free spin อีกก็คือเพิ่ม free spin บวกเข้าไปอีกด้วย ได้เป็นหกครั้ง <laughs> ดูเจ้าแพนด้ามันตีดิ <laughs> ไอตอนนี้คือไม่ได้ดูเลยว่า bet ไปได้เท่าไหร่แล้ว แตกไปเท่าไหร่แล้ว แบบรัวๆ ได้มี free spin มาอีกเพิ่มอีกไหม ไว้เอ้ยคูณแปด อ่ะ สุดท้าย อ่ะ ได้อีกไหม สุดท้ายละ อ่ะ ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ มาอีกไหม มา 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 เอ้ย โอเคนะคะ free spin รอบนี้ของหนูจ๋า ได้ไปที่หนึ่งร้อยหกสิบแปดบาท อืม ได้อยู่นะ กลับมาที่พันห้าแล้ว <laughs> หนูจ๋ายังไปอยู่ที่สิบห้าบาทอยู่นะคะท่านผู้ชม อ่ะ ไป อ่ะ มา เพิ่ม bet กันหน่อย แบบเราใจเราใจไง เออ เห็นแตกดี จะได้แบบ อุ้ย เราต้องพิจารณาเอาเองนะคะ ว่าถ้าช่วงไหนที่พอแบบมันเริ่มแตกอย่างเงี้ย เราอาจจะเพิ่ม bet ได้ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชมคิดว่าพอใจเท่านี้แล้วก็ bet แค่นี้ไปเลย ไม่งั้นคือเดี๋ยวถ้าโลภเดี๋ยวแบบนะ มันจะไม่ได้อะไรเลย อุ้ยแตกแบบรัวๆไป ไป อุ้ยขึ้นมา เนี่ย bet สูงก็เป็นอย่างเงี้ย มันขึ้นมาอย่างรวดเร็วแล้วก็ลงอย่างรวดเร็ว <laughs> ไปครับ นี่ นี่อ่ะ มาอีก มาอีก มา มา ไป คูณสี่มา มา โอ้โห แตกหมดหน้าเลยอ่ะ อุ้ย คูณสี่มาจริงๆด้วยครับ คูณหกมาแล้วมาไหม free spin เข้าแล้วนะครับ มา free spin เข้าดีมากเลยท่านผู้ชม ไป แต่ว่าจะแตกไหม แค่นั้น <laughs> เนี่ย เห็นไหม อย่าง free spin รอบนี้ก็คือแบบไม่เข้าเลยก็มีเหมือนกัน โอเค ไป ไปต่อ มา เออ ไม่ free spin ก็แตกดีอยู่นะ ไปต่อค่ะ ไปจ้า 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 เรามา auto spin กันหน่อยดีกว่ามา แบบเทอร์โบแบบเร็วๆไปเลยอ่ะ อืม ไป ดูซิแบบมันจะแตกไหม เพราะว่าบางทีเราแบบกด auto spin มันก็เข้าก็มี ยี่สิบหกละ ยังไม่เข้าเลย <laughs> ยี่สิบห้าแล้ว เอออยากพันเก้าลงมาเหลือเท่าทุนแล้วว่ะท่านผู้ชม มา ไปกันต่อก่อน เอ้ย เฮ้ย free spin มาอีกแล้วครับ เฮ้ย มา ไป ไปอีก มา ยังได้อยู่ ยังได้อีกอยู่ อุ้ย รัวรัว เอ้ย <laughs> ยังไม่เข้า free spin นะคะ เพราะว่ายังแจก เฮ้ย แต่แบบคูณถึงคูณสิบห้าเลยอ่ะ หืม ยังไม่เคยได้คูณถึงสามสิบสักที เฮ้ย ไป ไป อ่ะ เออ คูณห้านะครับ ไป มาคูณแปดแล้วครับ คูณแปดนะครับ อืม ไป คิวเข้าแล้ว คิว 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 คูณสิบห้าแล้วท่านผู้ชม เฮ้ย คูณห้า คิวเข้าหน่อยดิ คิวเข้าหน่อยดิ วายมา วายมา จะได้คูณยี่สิบ เร็ว ไอ้เร็วเร็ว เอ้ย free free spin มาอีก หูย คูณยี่สิบอ่ะ ท่านผู้ชมคิดดูดิ เออ ขึ้นมาสองพันสี่แล้ว โอ้โห total win รอบนี้ของหนูจ๋านะคะ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาท ไปเลย ไปกันต่อ ยัง auto spin อยู่นะคะ แล้วก็ bet ที่สามสิบบาท ไป มา ไป ไป รัวรัว โอ้โห คือวายมาตัวเดียวแบบไปแบบรัวๆเลยนี่ มา ตื่นเต้นนะเมื่อกี้ไปถึงแบบคูณสิบห้าอย่างเงี้ย เออ เฮ้ย คูณสิบเลย มา คูณสิบห้าแล้ว ไป ไปต่อ มา แตกหมดหน้าครับ มาไหม ว้าย คูณสิบห้า คูณสิบห้า คูณยี่สิบก็มาแล้วท่านผู้ชม คูณสามสิบมาแล้วครับ จะถึงไหมดูซิ จะได้ไหมคูณสามสิบ คูณสามสิบ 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 เชอรี่โปรดเถอะ please มา เชอรี่มา เชอรี่ คูณสามสิบ ไปไม่ถึงแน่เลยอ่ะโหย <laughs> ดูท่านผู้ชมดูแบบเข้า free spin หกครั้งนะครับ มาสองอันเอาไป เมื่อกี้ได้ถึงต้องคูณสามสิบ เราจะพอแค่นี้แล้วนะ เราได้กำไรมาครึ่งหนึ่งละ เออ คือแบบ เมื่อกี้คือคือคูณเกือบสามสิบอะ เออ แบบแตกแบบรัวๆเลย มา ไปต่อไป นี่ได้มาสองร้อยสิบบาทนะคะ หนูจ๋าคิดว่าหนูจ๋าจะปิดคลิปที่เท่านี้จะไม่ไปต่อแล้ว เพราะเนี่ยถ้าไปต่อปุ๊บก็คือมันจะหมดตัวนะคะ เพราะว่าถ้าคือแบบเนี่ยได้กำไรมาเท่านี้หนูจ๋าก็จะพอแค่นี้ เพราะถ้าสมมติว่าคือแบบไปต่อปุ๊บมันก็มีสิทธิ์ที่จะลดได้ หรืออาจจะเพิ่มได้ อ้าว free spin ค่ะ อ่ะสุดท้ายแล้วนะ จะปิดคลิปแล้วผล free spin นี้พอ เพราะว่าเราได้กำไรมาแล้วนะจ๊ะ พันสี่ร้อยบาท ไม่ใช่สี่พันสี่ร้อยอีกพันแปดนะ เออ ไป อ่ะ โอเค สำหรับคลิปนี้นะคะ หนูจ๋าก็ประสบความสำเร็จแตกจ้า ลาไปก่อนละกันนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ